มาพ้อกันก็ส่งตาลหน่อยๆเนาะมื้อนี้วันเสาร์น้องมันบ่มีเวร แล้วก็ได้ไปเปิดคลินิกเออมื้อนี้ก็มีโอกาสอาบน้ำแต่เช้าก็พาหลานไปคลินิกนะคะนี่มารับน้องอยู่บ้าน มารับนางอยู่หน้าบ้านเปิดประตูให้อ้ายแน่ลูก ตาลตาล ถ้าพยาบาลมา ไปรุ่นห้องบ่ค่ะไปเบิ่งห้องกันบ่ อันนี้ตื่นแล้วบ่ลูก
ยัง ไอ้หมด เลยล่ะ
ตื่นแล้วบ่ไปรุ่นห้อง โอ้ยหลอดไฟก็จะอีหยังเฮ็ดลายไป โอ้ยเบิดล่ะ ตื่นหรือยัง นี่ค่ะ ห้องอีหยังอีหยังนี่คืออีหยังนี่แพนจะไปเที่ยวติ
ความฝันหน่อย
ความฝันความฝันจะไปเที่ยวฮาวายบ่ อ่านถึงอยู่บ่นิวซีแลนด์ <laughs> นี่มันว่า บ้านหลังไง โอ้ ปลดหนี้ หนี้เท่าไหร่นี่ปลดหนี้ให้พ่อสามล้าน ให้เงินเดือนพ่อ เดือนละหมื่น
ซื้อมิ้นให้แม่
เบิ่งเบิ่งอ่ะอ่ะ
เอาเข้าไปเขาออกไปออกไป
อ่ะ อ่ะเบิ่งเขามาเบิ่งของอันนี้เด้นี่ เดี๋ยวเบิ่งแล้วก่อน โอ้มีเวลาอยู่บ้านนะก่อนโอ้ที่เฮ็ดเวียกอยู่งองงองดีดีตอนนี้เนาะ
น้ำแม่
ค่ะ
อาบน้ำ
เบิ่งข้างล่างมาได้ดอก
โอ
<laughs> เบิ่งข้างบ้นพอ
ย ตูมก็เห็นมั้ง งูเดี๋ยวหรอก เลิกกับมึงเรื่องมันจะใส่นักบินตามกระหลอกมั้ง
ให้บอกใส่สุดเขียวลาย
ไม่เคยบอกให้ตื่นสวย
เนาะผู้ใดบอกให้ตื่นสวยนี่ค่ะบรรยากาศรอบบ้านเราบ่ได้อยู่ดอก น้องมันอยู่กับพ่อ ก็สิหกเพราะว่าบ่มีเวลา สายไฟกันแล้วยุ่งระยาง
เอ๊ะ
ไปกวาดประตูบ้านไอ้อันนี้เด่น
อยากเปลี่ยนชุด
ก็ไปเปลี่ยนที่ล่ะ แขนอูคือสิดีเนาะอยู่นี่แต่เก่าวะตอนท่องตารางธาตุแต่สมัยอยู่ม สี่วะ สมัยม สี่มันจะมีประตูเราทางนี้แล้วค่ะแต่ว่าเพิ่นอ้อมแล้วแล้วก็สิแขนอูท่องตารางธาตุว้าย ท่องสูตรเทื่อสิแล้วเนาะเรื่องเรียนมาฝ้าวเฮ็ดเวียก ฝ้าวเฮ็ดเวียก ก็มาท่องตารางธาตุไปสอบผู้แรกพู้นแหล้วสมัยนั้น เตอป้าเอาตันป้าอันนี้มาแล้วไปคลินิกเข้า
ไปที่หนึ่งแล้วก็พาไปเปลี่ยนชุดเด้อ
ครับ
แม่บอกแม่บอก
ค่ะตอนนี้เฮากะกำลังจะไปคลินิกเนาะ
แม่บอกให้กินขนมแล้วไม่ไปเลย
นิดหน่อยไปเปิดคลินิกอยู่บ้านน้องฮูน้อยแต่ว่าบ้านซุมหลายอยู่นะบ้านน้องใหญ่อยู่คนละบ้าน
แม่
ก็จะไปโซนสำราญใต้เนาะค่ะเนาะ
บรรยากาศก็อึมครึม
บรรยากาศครึ้มดี ดีบ่ล่ะ
วันนี้มีเด็กหน่อยนะสองคน
ติดตาม
ลูกอนิต
ลองแปลงหัวทิ่ม
คนหนึ่ง
แปลงบลองแปลง
แบ่งกันนอนเอาสองคนนอนนำกันบ่ได้มัน
ตอนนี้เนี่ยเต้นแบบว่า
ไปเจอกันในคลินิก
เฮาก็มาฮอดแล้วเนาะอันนี้มันเป็นสี่แยก บ้านหนองกุงน้อยเออมาฮอดแล้วนี่ค่ะคลินิกบรรยากาศคลินิก ก็สิ ม่วนๆ ปวดหัวจักหน่อยนี่เวลาทำการเด้อค่ะเด้อ คลินิก เวลาทำการจันทร์ถึงศุกร์ เสาร์อาทิตย์ สี่แยกหมู่บ้านบ้านหนองกุงน้อยค่ะเข้ามา อึ๊บ นี่เนาะค่ะเนาะผู้ใดอยากมาใช้บริการก็มาได้ อืมเปิด เปิดคลินิกซอยอา เก่งแท้วะ เปิดแล้วแล้ว เปิดแล้วแล้วกวดซะก่อนยังมากินข้าวเฮ็ดเวียกก่อนจั่งกินข้าวลูก แปะไม้กวาดมาเฮ็ดไป ตาลไม้กวาดเนี่ยนะลูก อยู่ข้างตลาดน่ะมันมีจักอันน่ะ
ไม่ปวด
เสร็จแล้วเอาไม้กวาดมาเก็บกับตาลูก
อ๋อ น่ารัก โมอานา
วันมองห้ากินข้าวมาที่นี่
โอ้ยหาเนี่ยมาเสร็จเนี่ยอ่าเฮาก็มาฮอดคลินิกแล้วเนาะเบิ่งบรรยากาศ การจัดเรียงยา นี่ค่ะ อืมสมัยเป็นอันอิหยังก็เขาเขาฮิต
อันนี้พี่พิวเฮ็ดให้บ่ได้เฮ็ดเอง
เออเขาฮิตแม่ตัดผมสั้นแม่ปลาดุกโอ้แม่นปลาหมอปลาวาฬเพื่อจะเป็นหมอปลาวาฬ
ประวาน อันนี้พ่อฮักแม่ฮัก
เป็นได้แค่หมอปลาดุกเออไปเขียงเนี่ย
ปลาเข็ง วันนี้เฮาก็จะกินอาหารเช้าอาหารเช้าแต่ละมื้อ
อีหยังนี่สิเฮ็ดหยังนี่ อืม ใช้อาหารเช้านะ
ก็เป็นอาหารทดแทน
แฮ่งน้อยแฮ่งจ่อย
เป็นอาหารครบห้าหมู่แล้วก็แคลอรี่ต่ำ
อ่า
เฮ็ดให้บ่อ้วน
อ่า
อันนี้ก็เป็นโปรตีนเพราะว่าแต่ละมื้อคนเราต้องได้โปรตีนเพอเซลล์เรานี่ต้องมีเซลล์ไปเพราะว่าจั่งซี้รู้สึกกินแต่โดนโดนแต่ว่าเสียดายรู้จักช้าก็บ่เป็นหยังยี่สิบห้าก็ยังทัน
อันนี้ใช้ยักษ์ซ้อนนี่
สาม
กล้องละเท่าไหร่นี่
อันนี้กระปุกใหญ่สองพันกว่าถ้าเป็นกระปุกน้อยก็พันหนึ่งร้อย
อืม
ใส่สามช้อน
มีบ่อาหารเช้า
แม่นอาหารเช้าตอนนี้พี่ยังเป็นอาหารทดแทนแต่ว่าตอนนี้เราจะเป็นกินโปรตีนเสริมเพราะว่าร่างกายเรานี่เฮ็ดงานก็เผาผลาญโปรตีนบ่เซาเฮ็ดให้กล้ามเนื้อเราเหี่ยวเอาน้ำไปใส่เบิดล่ะใส่น้ำก็จะใส่อยู่สี่ร้อย
อันนี้เขาแถมพร้อมบ่ซื้อเทื่อแรกกระปุกเขย่านี่แหล้ว
อันใด บ่เป็นเซตมา
บ่บ่ซื้อเบิดจักบาทในกระปุกอ่ะ
กระปุกร้อยเดียว
อืม
สิซื้อจักบาทสิซื้อแต่กระปุกก็ได้ร้อยเดียว
ซื้อแต่กระปุกเดี๋ยวผงเลยขอกันนี่ดอก
เราต้องเขย่าแบบนี้ง่ายๆค่ะผู้ใดบ่ค่อยมีเวลากินถ้าเทียบเราไปเข้าเซเว่นเราก็เบิดหลายคือเก่าแต่ว่าอาหารที่เราได้อะมันจะเฮ็ดให้เราอ้วนแต่ตัวนี้อะถ้าถูกเฉลี่ยก็ถูกคาบละร้อยกว่าบาทแต่ว่าเราได้อาหารครบเดะได้ทั้งโปรตีนแล้วก็แคเอ้ยเขาแคลอรี่บ่สูงบ่แม่นเฮ็ดให้เราบ่อ้วนคนให้มันเข้ากันเนี่ยบัดทีนี้พอโปรตีนเราอันนี้แล้วเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาชงนี่ผลิตภัณฑ์อาหารทดแทนแม่นตัวนี้จะเป็นรสช็อกโกแลตมันจะมีทั้งเบิดอยู่สามรสเนาะมีรสกาแฟรสวานิลลาแม่น้
เออ อันที่ว่ากาแฟอิหยังน่ะบ่โอ
มันก็สิแยกเป็นรสแล้วแต่ผู้ใดมัก
โกโก้แล้วมันกินไง
ช็อกโกแลตน่ะกินง่ายสุดแล้วสำหรับคนที่มักมันจั่งบ่เลี่ยนเราก็สิเทใส่เลยแล้วก็ปิดฝาคันคนบ่มีเวลาขึ้นแต่เวรหรือว่าจั่งใดแต่ว่าคันเราขึ้นแต่เวรหน้าเราก็สิโทรมเนาะเพราะว่าหนึ่งล่ะอาหารเรากินบ่เพียงพอการดูแลหน้าเราก็บ่ได้จั่งซี้แต่ว่านี่ก็มีตัวช่วยมีทั้งตัวกินแล้วก็ตัวมักตัวกินบำรุงร่างกายก็มีตัวกินบำรุงผิวก็มีนี่ก็สิเป็นแบบนี้
ได้กล้ามแขนพร้อมเพื่อเขย่า
แม่นออกกำลังกาย <laughs> กินง่ายๆเพราะว่ากินประจำเลยเดี๋ยวกินโชว์กันอุ๊ยหรือว่าผงมันแตกไปเนี่ยอันนี้เนี่ยมันก็สิเป็นจั่งซี้ก็เหมือนน้ำช็อกโกแลตนั่นแหละเออกินง่ายๆ
เนื้อละมุนบ่ เคยเคยกินน่ะแซ่บอยู่
แม่นอืมพวกหาหมูหรืออาหารผิวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา เพื่อนแล้วทั้งจอยทั้งขาวคือไม่เสียบ
เอาก็ยังเบิดนี่แหละยาย พี่ตาลเอามาอยู่บอก
บ่แหล้วก็อยู่เรือนเอื้อยพู้นแหล้ว
เอาบ่ได้เอามานำเด้อ
บ่
คอลลาเจนอยู่เฮือนบ่ได้กินบ่เป็นหยังคันผู้ใดอยากรู้ว่ากินอันใดเข้าไปใน Facebook ก็ได้หน่อยซุนทีทักไปได้คันสนใจ ให้คำปรึกษาถ้าเกิดว่าผู้ใดอยากลดน้ำหนักอันนี้ก็สิเน้นลดพุงเนาะ ลดสัดส่วนค่ะผู้ใดอยากลดน้ำหนักก็สามารถปรึกษาได้เพราะว่าเบื้องต้นเทรนฟรีปรึกษาฟรีเนาะ ถ้าเรื่องค่าใช้จ่ายก็สิเบิ่งเป็นคนๆไป ขึ้นอยู่กับว่าคนเฮานี่สิเหมาะกับการกินแบบใดปรับแบบใดเพราะว่าร่างกายคนเฮาบ่คือกัน โอเคคันผู้ใดสนใจก็ปรึกษาทักพี่ตาลไปก็ได้ ค่ะมื้อนี้เฮาก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะเด้อช่องตาลน่อยๆนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย